สวัสดีค่ะ พบกับช่อง MT Sports Fan กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับ เพียว อัจฉราพร คงยศ มือตบวอลเลย์บอลหญิง ฉายา ตบสนั่นลั่นทุ่ง เปิดวาร์ป อัจฉราพรคงยศ นักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ผลงานยอดเยี่ยม ในศึกวอลเลย์บอลเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสอง เจ้าของฉายา ตบสนั่นลั่นทุ่ง เพียว อัจฉราพรคงยศ นักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ตำแหน่ง มือตบหัวเสา หรือ Outside Hitter หลังพาทีมชาติไทยสร้างผลงาน วอลเลย์บอลเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสอง หรือ วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสอง ด้วยการผ่านเข้าสู่รอบไฟนอล หรือรอบน็อคเอาท์ได้เป็นครั้งแรก และจบที่อันดับดีที่สุดเพียง แปด ทีมสุดท้ายของการแข่งขัน ถือเป็นนักวอลเลย์บอลหญิงที่ทำผลงานยอดเยี่ยม เป็นแกนหลักของทีมชาติไทย ซึ่งเธอยังทำผลงานในทัวร์นาเมนต์ล่าสุด วอลเลย์บอลเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสอง ทำคะแนนมากที่สุดเป็นอันดับสามของทีมชาติไทย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด คะแนน อัจฉราพรคงยศ ชื่อเล่น เพียว ส่วนสูงถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เซนติเมตร เกิดวันที่ สิบแปด มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยสามสิบแปด ปัจจุบันอายุ ยี่สิบหก ปี เกิดที่จังหวัดนครศรีธรรมราช สำเร็จการศึกษาระดับประถมศึกษาจากโรงเรียนชุมชน วัดวัดปันนาราม ศึกษาในระดับมัธยมศึกษาตอนปลายที่โรงเรียนบดินทร์เดชา สิงห์สิงหเสนี และจบการศึกษาระดับปริญญาตรีที่ มหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิต หรือ อาแบค โดยเพียว อัจฉราพร ฝ่าฟันวิกฤตมาแล้วกับฐานะทางบ้านปานกลาง ทำให้ต้องหาเงินช่วยทางบ้านตั้งแต่ยังเด็ก ชั้นประถมศึกษา เธอเริ่มหัดเล่นวอลเลย์บอลที่โรงเรียนบ้านขอนหาด จังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งต่อมาคุณครูเห็นแววว่าเด็กคนนี้น่าจะเอาดีทางด้านกีฬาวอลเลย์บอล จึงฝึกฝนอย่างจริงจัง สำหรับชื่อของอัจฉราพรคงยศ เริ่มได้รับความสนใจตั้งแต่ลงแข่งขันวอลเลย์บอลในฐานะนักกีฬาวอลเลย์บอลของโรงเรียน โรงเรียนบดินทร์เดชา สิงห์ สิงหเสนี และการเป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลของสโมสรสุพรีมนครศรีธรรมราช ก่อนปัจจุบันจะเปลี่ยนชื่อมาเป็น สุพรีมชลบุรีอีเทค ด้วยรูปแบบการเล่นที่ค่อนข้างโดดเด่น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสปีดบอล น้ำหนักการตบ และจังหวะเข้าทำ โดยสถิติของเพียว อัจฉราพร คงยศ ตามข้อมูลระบุว่า เธอสามารถกระโดดขึ้นตบลูกได้สูงถึง สามร้อยแปด เซนติเมตร และกระโดดบล็อกได้สูงถึง สองร้อยเก้าสิบห้า เซนติเมตรเลยทีเดียว ประสบการณ์การเล่นในระดับอาชีพนั้นของอัจฉราพร คงยศ เริ่มต้นจากสโมสรสุพรีมนครศรีธรรมราช ในช่วงปี สองพันเก้า ภายหลังสโมสรเปลี่ยนชื่อเป็น สุพรีมชลบุรีอีเทค ในปี สองพันสิบสาม เธอเคยไปเล่นให้ลีกอินโดนีเซีย สโมสร แบงก์ดีเคไอ ด้วยสัญญายืมตัว และในปี สองพันสิบแปด ถึง สองพันสิบเก้า กลับมาเล่นในลีกอินโดนีเซียอีกครั้ง กับสโมสร จาการ์ตา บีเอ็นไอ สี่สิบหก ก่อนที่ฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง เพียว อัจฉราพร คงยศ ได้ย้ายไปเล่นในลีกยุโรปเป็นครั้งแรก กับสโมสร ซาริเย่ ในลีกตุรกี และกลายเป็นตัวหลักของทีม โดยมีรายงานว่า ซาริเย่ ทีมวอลเลย์บอลในตุรกี ได้ทำการต่อสัญญากับอัจฉราพร คงยศ ตัวตบหัวเสาทรงพลังทีมชาติไทย ออกไปอีกหนึ่งฤดูกาล ผลงานของ เพียว อัจฉราพร คงยศ มีดังนี้ ปี สองพันสิบ รายการ พี อี เอ จูเนียร์แชมเปี้ยนชิพ ผู้เล่นทรงคุณค่า และตัวตบยอดเยี่ยม ปี สองพันสิบสอง รายการ พี อี เอ จูเนียร์แชมเปี้ยนชิพ ผู้เล่นทรงคุณค่า ปี สองพันสิบสาม รายการ กีฬาแห่งชาติ ครั้งที่ ยี่สิบเก้า ผู้เล่นทรงคุณค่า ปี สองพันสิบสาม รายการ พี อี เอ จูเนียร์แชมเปี้ยนชิพ ผู้ทำคะแนนสูงสุด และเสิร์ฟยอดเยี่ยม ปี สองพันสิบสาม ถึง สองพันสิบสี่ รายการ ไทยแลนด์ลีก ตัวตบหัวเสายอดเยี่ยม ปี สองพันสิบสี่ รายการ วี ที วี อินเตอร์เนชั่นแนลคัพ ตัวตบหัวเสายอดเยี่ยม ปี สองพันสิบสี่ ถึง สองพันสิบห้า รายการ ไทยแลนด์ลีก ตัวตบหัวเสายอดเยี่ยม ปี สองพันสิบห้า รายการ วี ที วี อินเตอร์เนชั่นแนลคัพ ตัวตบหัวเสายอดเยี่ยม ปี สองพันสิบหก รายการ มงเทอร์วอลเลย์แมสเตอร์ ตัวตบหัวเสายอดเยี่ยม ปี สองพันสิบหก รายการ AVC คัพ ตัวตบหัวเสายอดเยี่ยม ปี สองพันสิบหก ถึง สองพันสิบเจ็ด รายการไทยแลนด์ลีก ตัวตบหัวเสายอดเยี่ยม และผู้เล่นทรงคุณค่า ปี สองพันสิบแปด รายการไทยเดนมาร์กซุปเปอร์ลีก ผู้เล่นทรงคุณค่า ปี สองพันสิบแปด รายการ AVC คัพ ตัวตบหัวเสายอดเยี่ยม ปี สองพันสิบแปด รายการสโมสรหญิงชิงชนะเลิศแห่งเอเชีย ตัวตบหัวเสายอดเยี่ยม และผู้เล่นทรงคุณค่า ปี สองพันสิบเก้า รายการสโมสรหญิงชิงชนะเลิศแห่งเอเชีย ตัวตบหัวเสายอดเยี่ยม ทั้งนี้ผลงานกับทีมชาติไทยชุดใหญ่ คือ AVC คัพ เหรียญทอง ปี สองพันสิบสอง เหรียญทองชิงแชมป์เอเชีย ปี สองพันสิบสาม อันดับ สิบเจ็ด ชิงแชมป์โลก สองพันสิบสี่ เหรียญทองแดง ชิงแชมป์เอเชีย ปี สองพันสิบห้า คว้าอันดับ สิบสาม วอลเลย์บอลชิงแชมป์โลก สองพันสิบแปด เหรียญทองอาเซียนกรังด์ปรีซ์ สองพันสิบเก้า วอลเลย์บอลหญิงในโอลิมปิกฤดูร้อน สองพันยี่สิบ และเหรียญทองซีเกมส์ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด สำหรับอัจฉราพรคงยศ มีโปรแกรมถัดไป ช่วยทีมชาติไทยในศึกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสอง ระหว่าง ยี่สิบสาม กันยายน ถึง สิบห้า ตุลาคม สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศเนเธอร์แลนด์และโปแลนด์ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชม อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆทุกวันนะคะ สวัสดีค่ะ